แน่ไม่ใช่เสือ หากเป็นหญิงสาวผิวขาวซีด สวมผ้าซิ่นสีเลือดแห้ง ผมยาวสยายคลอแสงจันทร์ ใบหน้าสะสวยเย้ายวนแต่แฝงความเย็นเยือก พานป่า เสียงเธอเรียกชื่อเขาอย่างรู้จักดี เจ้ามาที่นี่ทำไมอีก ชายหนุ่มชะงัก เขาไม่เคยบอกชื่อให้ใครในป่านี้รู้ เจ้าเป็นใคร คนหรือสิ่งใดกันแน่ หญิงสาวเพียงยิ้มมุมปาก ดวงตาเปล่งประกายเหมือนแสงสัตว์ยามค่ำ ข้าคือสิ่งที่เจ้าตามหา แต่เจ้าจะไม่มีวันได้กลับออกไปจากป่านี้อีก เธอก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงเท้าเบาดุจสายลม ก่อนที่เงาของเธอจะทอดยาว บิดเบี้ยวกลายเป็นรูปร่างของเสือดำตัวใหญ่ ที่คำรามสะท้านทั้งพงไพร เสือสมิงพานป่าพึมพำขณะหัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก กองไฟดับวูบ เหลือเพียงแสงจันทร์ที่สะท้อนในดวงตาเสือ ดวงตาที่เหมือนจะเต็มไปด้วยทั้งความแค้นและความเศร้า
ตอนที่สองเสียงจากเงา ในป่าไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจของผู้ล่า หรือเสียงร่ำไห้ของเหยื่อ3 คืนแล้วที่ข้าไม่ได้นอนดีเลย ทุกครั้งที่หลับตา ข้าจะฝันเห็นหญิงสาวในผ้าซิ่นสีเลือด